เบา ติ more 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 โอเค Baltimore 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 เป็นไฟ
ทักแข้งไหมคะทักแข้ง
มือแข็งอ่ะทุกคน
วันนี้เราจะไปเที่ยว Baltimore กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วแต่ว่ารถติดมาก แล้วเราไปดูกันว่าเมือง Baltimore เป็นยังไง
เดินทางจากวอชิงตันดีซีนะคะ จะใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ใครที่บอกว่า Baltimore น่ากลัวนะคะ ยมจะบอกว่า Baltimore ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ มีของกินอร่อยๆมากมายเลย แล้วก็แยมอยู่ Baltimore ค่ะ ตั้งแต่มาเหยียบอเมริกาใหม่ๆ สอง ปีเกือบ สาม ปีเลยทีเดียวนะคะ ร้านแรกเลย มาถึงร้านแรกแล้วนะคะ ที่แยมจะพาไปกินนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านข้างหน้าเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ปกติจะมีคนต่อแถวยาวมากด้วยวันนี้อากาศหนาวนะคะ ก็จะมีคนต่อแถวข้างใน
คนเยอะมากนะคะต่อแถวต่อแถวต่อแถว ให้ดู
เป็นร้านที่โด่งดังมากนะคะใน Baltimore ค่ะ ต้องมาต่อแถวนะคะ ใครที่มา Baltimore ถึงต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ข้างในแซนด์วิชนะคะจะจะมีเนื้อหนักมากนะคะ จะมีทั้ง turkey มีแฮมนะคะ มีเนื้อนะคะ เขาก็จะสไลด์บางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วางข้างบนก็จะเป็นอเมริกันชีสนะคะ คือดูสิคะ คือแซนด์วิชนิดเดียวแต่ว่าข้างในไส้หนักมากนะคะ แบ่งกันกินสองคนก็อิ่มแล้วนะคะ
อร่อยอ่ะจริงๆ ดูเนื้อดิ
Yes, please. Thank you. Thank you. <laughs> Take a video. <laughs> Thank you. Thank you.
คือเยอะมากหนักมาก อืม
อืม
เธอกินมาก
อืม
แน่น
อร่อยอ่ะ
เออฮาร์เบอร์นะคะ ไปเดินกัน ลงแท็กซี่กันไหมคะ คิดแคทชาเขียวแล้วคิดแคทสตรอเบอรี่ค่ะ
น้องอุ๋งอุ๋ง เราจะมาโชว์ชีสเค้กนะคะ โอ้ <laughs> อืม หนาว นี่นะคะ Cheesecake Factory ของเรา House of Baltimore
พาไปร้านโปรดของแยมอีกร้านหนึ่งนะคะ ไอศครีม soft serve ที่ Fellow Hill ค่ะ
จบนะคะทุกคน เราจะพามากินไอติมต่อนะ Soft serve flavor มันมีหลาย flavor มาก ดูสิมีอะไรบ้าง เยอะมาก Want a chocolate cake? Want a chocolate cake? มาแล้วค่ะ อันนี้ cookie and cream
ในร้านก็มีโต๊ะนั่งนะคะ เราสามารถสั่งข้างนอกหรือสั่งข้างในแล้วก็เอามานั่งทานในร้านได้ด้วย
สั่ง soft serve cookie and cream นะคะ เค้ก cookie and cream โคตรอร่อยอ่ะ
เป็นไงคะ
มันดีมาก มันดีมาก ถ้าใครไม่มานะพลาด พลาด พลาดมาก จบ
พรุ่งนี้ไปยิมไหมคะ
ไม่ไป ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะมากนะคะ Blue Moon Two นี่ก็ร้านไทย ไทยอร่อยหนาวจะตายนะคะ
น้อง
เราสองคนก็ยังไม่หยุด เรายังไปกินต่อ เราจะไปกินพิซซ่า Pub Dog นะคะ
ได้ค่ะ
ที่เขาเสิร์ฟพิซซ่าในจานของหมา ไปดูกัน ร้านนี้ค่ะ พิซซ่า Pub Dog ของเรานะคะ น่ากินมาก อืม อันนี้นะคะ พิซซ่า Pub Dog มันจะมาแบบเล็กๆแบบนี้ อันนี้เราออเดอร์ไทยพิซซ่านะคะ แป้งบางมาก มี peanut ด้วย จบทริปยังคะอิ่ม แล้วจบทริปกันยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ เรากำลัง
ไปไหนต่อคะ
เรากำลังจะไป Fells Point ค่ะ ที่ หนุ่มๆแบบ <laughs> ไม่เราจะไปดู Live Music นะคะ ก็มาอยู่ที่ Fells Point นะคะ เดินกันไปโคตรหนาวเลย ฮัลโหลอิ่ม มูนนะคะ เนี่ยเราจะมาฟัง live music กันแต่มันไม่เริ่ม
Drive people into insanity.
Sometimes my body gets so heavy. I have my head is
วันนี้เขาบังอ่ะ จบแล้วนะคะ one day trip ของเรา <laughs> เราเรามาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสองครึ่งตอนนี้กลับบ้านประมาณหกโมงเย็นคือเราทำเวลาได้short trip มากแล้วเราก็เก็บทุกอย่าง <laughs> เก็บทุกอย่างจริงบ๊ายบายก่อนค่ะน้องอิ่มค่ะ บายค่ะ